ดวงชะตาของคุณที่เกิดลัคนาสถิตราศีมิถุนในปีพุทธศักราช 2559 ปีแห่งการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค และเป็นปีแห่งการก่อร่างสร้างตน เป็นมงคลนะครับอย่ากลัว เพราะอุปสรรคแปลว่าสิ่งที่เราต้องต่อสู้ผลก็คือการก่อร่างสร้างชีวิต แต่แน่นอนต้องเหนื่อยชาวราศีมิถุนดวงชะตาดีมาหลายปี ปีนี้ก็ยังดีอยู่แต่หลายเรื่องจะต้องเป็นภาระธุระมากขึ้นดาวเสาร์ ยังโคจรเป็นอริกับเรือนชะตาผมดูว่ามีเกณฑ์จะต้องเป็นหนี้เป็นสิน คือซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดินหรือบางคนอาจจะมีบุตร เป็นภาระในการเลี้ยงดูบุตรหรือบางคนอาจจะมีโรคบางโรคที่ทำให้เกิดความรำคาญเช่นโรคผิวหนังภูมิแพ้บางประการที่รุนแรงดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานและเรือนคู่ครองโคจรเดินหน้าถอยหลังยึกยักยึกยักมีปัญหากับคนรักและการงานคนรักมีอิทธิพลกับเรื่องการงานมีผลต่อการงานและการตัดสินใจการเรียนเนี่ยในปีพุทธศักราช 2559 จะมีปัญหาครับเลือกให้ถูกนะ แล้วตรวจสอบให้ดีบางคนตั้งใจเลือกคณะนี้ไปเรียนเป็นปียังไม่รู้ว่าเลือกเรียนคณะอะไรเสียเวลาเปล่าๆและที่สำคัญอาจจะมีปัญหากับครูบาอาจารย์ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทัศนคติความคิดอาจจะขัดแย้งกันต้องปรึกษาหารือผู้รู้จะต้องคุยกับเพื่อนกับคนรอบตัวให้เกิดความรู้ความเข้าใจตรงกันตั้งแต่ต้นปีนะครับดาวการงานโคจรถอยหลังนะครับและเป็นดาวดวงเดียวกับดาวคู่ครอง ก็แปลว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงประมาณเดือนมีนาเมษายนเนี่ย เป็นจุดจังหวะที่มีปัญหาในเรื่องการงานระหว่างคุณกับความรับผิดชอบและกับคนรักถ้ามีหุ้นส่วนก็แตกคอกันถ้าเกิดคุณทำงานในองค์กรหน่วยงานมีคนรักมีครอบครัวมีคู่ครองเขาก็อยากให้คุณลาออกไปทำงานกับเขา แล้วคุณก็คิดต่างกันแล้วมีคำถามต่อว่า แล้วถ้าเกิดตัดสินใจลาออกเปลี่ยนแปลงการงานไปทำกับคนรักตามใจคนรักไม่ขัดกับคนรัก รอดไหมไม่รอดที่จะเปลี่ยนแปลงในความเป็นไปในเรื่องของการงานหวังให้ได้อย่างใจตัวเราหรือเป็นไปตามใจคนรักจะมีปัญหาทำให้พังทำอย่างไรให้ทำอย่างนั้นด้วยสติและปัญญาด้วยความตั้งใจแล้วทุกอย่างจะคงที่มั่นคงอย่าลงทุนขยับขยายดูสถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจ อย่าประมาทคิดจะไปร่วมทำธุรกรรมประกอบธุรกิจกับใครอย่าเป็นอันขาดการซื้อขายหุ้นก็ต้องระวังอย่าประมาท สรุปว่า สิ่งใดที่เคยถนัดที่เคยทำที่เคยคุ้นเคยอยู่ที่เป็นทางเดิมๆทำอย่างนั้นไปก่อนแล้วทำให้ตั้งใจให้รอบคอบรัดกุมแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ครับมีสภาพคล่องทางการเงินโดดเด่นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงต้นปี ประมาณเดือนมกราคมกุมภาอาจจะได้โบนัสก้อนงามอาจจะประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกรรมทำธุรกิจสิงหากันยายนมีโอกาสซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถยนต์ มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าซื้อแล้วต้องเป็นหนี้ไม่เป็นไรซื้อไปเถอะครับอะไรที่เป็นทรัพย์สินเป็นความมั่นคงของชีวิตในระยะยาวๆแล้วทำได้ใครเป็นโสดต้องประคับประคองตัวเองในความเป็นโสดต่อไปอย่าเพิ่งมีใครเพราะมีใครจะผิดพลาด ที่คิดที่เห็นที่เข้าใจจะผิดพลาดและมีปัญหา แต่ถ้าเกิดมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับระวังจะมีปัญหาตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนเนี่ยจะมีเรื่องเขากดดันทุกทาง ทำให้เราเกิดความตึงเครียดพอเมษาจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกแยกเลิกลาเพราะฉะนั้น อย่าให้เป็นไปตามดวงต้องประคับประคองเรียนรู้และเข้าใจถ้าทนไม่ได้หรือไม่ใช่ ก็ต่างคนต่างอยู่ นี่คือสัจธรรมของชีวิตในราวเดือนประมาณกุมภาถึงกันยายนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุผ่าตัดบางคนอาจจะผ่าคลอดบางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้ได้ล้มหมอนนอนเสื่อหรือเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้น ต้นปีชาวราศีมิถุนเข้าโรงพยาบาลตรวจร่างกายมีอะไรก็รีบรักษาเสียก่อนเลยจะเดินทางไปทุกแห่งหนอย่าประมาทเรื่องของสายไฟฟืนไฟต่างๆในบ้านต้องดูแลให้ดี เรื่องของการขับยวดยานพาหนะมีดและของมีคมต้องระวังอย่าประมาทในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายนเอาละครับนี่คือเรื่องราวโดยภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ตลอดปีพุทธศักราช 2559 ครับเคล็ดเกร็ดมงคลและมงคลบุญสร้าง ของชาวราศีมิถุนเป็นประจำทุกปีผมต้องแนะนำ เพราะเป็นเรื่องที่ผมนำทำปฏิบัติด้วยตัวเองจนเป็นบุญบารมีบุญญาราศีให้เกิดประจักษ์เป็นปาฏิหาริย์ ชาวราศีมิถุนนั้นเหตุเพศภัยนานาประการเพราะเสาเป็นอริกับดวงชะตาทำไมจะเปลี่ยนจากอริให้เป็นโชคเป็นความสุขความสำเร็จ เสาเจออะไรแล้วทำให้เสาร้ายเป็นเสาดีก็เสาเจอราหูพิควนะโชคใหญ่ในชะตาสาพระราหูต้องพระเสาราไงเพราะนั้นก็หา พระราหูทรงครุฑ มาติดตัวประจำตนไปกราบสักการะ พระราหูทรงครุฑ ที่วัดเจ้าอามหรือพระเสาทรงเสือได้ที่วัดเจ้าอามเช่นเดียวกัน แล้วถ้าภาคเหนือก็ไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยภาคกลางก็มีวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีและวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีภาคอีสานก็วัดสาลอยอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ไปทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาตามวัดต่างๆที่ผมได้กล่าวมาที่ประดิษฐานองค์ท่าน หาโอกาสไปกราบสักการะพระแม่ศักดิ์สิทธิ์พระแม่เจ้าจามเทวี ประทับนั่งที่วัดพระธาตุหริภุญชัยไปจารึกแผ่นทองสร้างพระเจ้าอาทิตยราชผู้สร้างพระธาตุหริภุญชัยเจดีย์ และจารึกแผ่นทองสร้างพระฤาษีทั้ง5พระองค์จะได้บารมีคุ้มรักษาและไปแล้ววัดพระธาตุหริภุญชัยก็บูชาพระรอดหลวงหริภุญชัยติดตัวประจำตนเป็นมงคลคุ้มครองให้แคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัย คุณจะป่วยจะเจ็บจะมีสุขภาพไม่ดีในปีนี้ ไปกราบสักการะบรมครูหมอชีวกกุมารพัฒน์ ที่วัดเจ้าอามมีหมอชีวกกุมารพัฒน์อันศักดิ์สิทธิ์ ไปกราบสักการะแล้วหาเหรียญบรมครูหมอชีวกกุมารพัฒน์มาไว้ติดตัวประจำบ้าน ถ้าภาคเหนือต้องไปที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ภาคอีสานวัดสาลอยมี บรมครูหมอชีวกกุมารพัฒน์ที่ผมนำสาธุชนร่วมประกอบพิธีเททองประดิษฐาน บูชาสักการะเทพบุตรนาคราชให้เกิดแก้วแหวนเงินทอง บ่วงบาทนาคราช นาคราชมหาราชลีลา วัดเจ้าอาม และที่สำคัญ พระราชดีโคจรวิปริตต้องบูชาเหรียญพระพจมุนีหรือหาโอกาสไปสักการะพระฤาษีมหาฤาษีในทิศในที่ต่างๆที่คุณมีความเคารพศรัทธา 4. หาโอกาสไปบูชาสำเภาทองสำเภาเงินหริภุญชัย ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยร่วมบุญตั้งกองทุนบูรณะพระธาตุหริภุญชัยและสุดท้าย ที่จะทำให้เกิดความร่ำรวยและโชคดีบูชาพระพิฆเนศรุ่นรวยทันใจและน้ำเต้าดูดซับเพื่อร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่วัดเจ้าอามนี่เป็นมหามงคลบุญสร้างและมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ใช้สถิตติดตัวประจำตนมงคลบุญสักการะที่ทำให้เกิดบารมีปาฏิหาริย์คุ้มครองรักษาขอให้ชาวราศีมิถุนโชคดีแคล้วคลาดจากโพยภัยตั้งตัวตั้งตนได้ตลอดปีพุทธศักราช 2557 นี้ฟันธงครับ